เอ้ยว่างมันสิเฮียอะไรว่าง
อืม ใส่มันโลด
ส่วนข่อย
สาวคำสว่างพี่น้อง
ผมมาเอาอันเป็ดกะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อสบายดีคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่น้อยกะสิต่อคลิปที่สองเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่น้อยสิดำหน้าเป็นบ่เนาะพี่น้องหรือดำหน้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแดดออกแล้วพี่น้องสิไปเอาก้าให้อาก่อนเนาะก้าก็เบิดแล้วเนาะ ปลาเพิ่นนอนผู้เดียวพี่น้องนี่ มาน้อยนอนผู้เดียวนี่นอนหรือบ่ นี่นอนหรือบ่เพิ่นเพิ่นอยากหัวพี่น้อง สิไปเอาก้าให้เพิ่นนอนละบัดนี้ สบายดีไหม สบายดีกล้องไหมสบายดีสบายดีสบายดีกล้องแล้ว อยากนอนพี่น้องเออเหนียวเพิ่นนอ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 น อายไปดะให้อายสิไปนอนนอนเออนอนนอนนอนเด้อเด้อให้แม่โตไป ดำนาเด้อ นอนเด้อ นอนได้โตบัดนี้ สบายดีอยู่เดี๋ยว <laughs> ยังพูดเรื่องพี่น้องเจ้าขวบเลย ปีสี่เดือนพี่น้อง ไปดีไปได้ไปดำนาเลยเด้อมาปะ มึงเผาน้องมึง ต้มป่าพี่น้องก้อยป่าเลยเนี่ยไปพี่น้องไปเจอกันอยู่ไฮหน้าเนาะ
ตายจัง
ใส่จังหมัดเนี่ย
ให้มึงชิปแล้วล่ะ
ใช้เบิ่งเศร้าแล้วได้
เอาไปละชิป เอาไปอีกเช้า
ใช้เบิ่งละเศร้า
เอาจุดแอวไปก
มาพี่น้องต่ออีกคลิปที่สองพี่น้องมาเนี่ยดำหน้าไว้ได้บัดเนี่ย คลิปที่สองได้บัด ทางละชิปบ่ หามเดินนะพี่แน่ตัวกะหามุมในตัวกะเออ มือกล้องเขาจังไดวะ
เขาบ่แม่นมือกล่องยังเอามาอ่ะ
เบื้องละชิปบ่
เอาเบิ่งในคลิปแล้วล่ะ
ใส่ซอยแน่บ่
มันเบาๆเนี่ย แต่บ่เป็นบ่
ใครฟังนะ เดี๋ยวเอ้ยบ่ได้ดำหน้าดำไห้จักปีแล้ว ชิกลงมาเป็นโจน้อยก็ลงที่
เคยเบ้านะพังแน่ กอง บ่ทำหน่อยทำหน่อย
พี่น้องเบิ่งมัดก้าเด้อมัดละพันนี่ โอ้ยมือกองเฮาเลยแล้วบัดนี้เบิ่งกับผู้สาวบัดนี้
โอ้ย
อย่าไปได้ตัวนี้นะ เออกะเฮานี่
อย่าไปเด้อ
เออบ่ได้เอากะเอากะเฮา
เออประมาณอยู่
จดเบิ่งนะของไผของมัน
เอาหลายไปแล้ว
เออถ้าเราไป ของขอถ้าเราไป
เอามาเที่ยว
มา
ป้าให้มึงลุก เอ้ยว่างมันสิเฮียอะไรว่าง
กูเจ็บบ่าวอ่ะ
เอ็งมาอ้าง
ยางเอายางไปเลยคาตะกร้าไปเลย
เอาไปบ้านนี้มันเฮียแล้วล่ะ
เอาเอาเป็นมือกล้องเชยเอา
พึ่งเด้อ
เอามือกล้องสิตายตกข้างหน้ามึง
ถอยหลัง โอ้ยพี่น้องหาบก้ามือเล็ก บ่ได้หาบจักปีหาบจังซี่ว่าพี่น้องหาบก้า เดินทางหลังหามบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเลยลำบาก เป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าเขาอ่ะ วันละหาที่พันกี่เงินหาที่บาทเด้อ เป็นเลยห้ามพอละ คาดน้ำไทยน้ำพี่น้องเลย พอมันแดดน้ำมาของเศร้าทั่วยังมันมืดอยู่ อันนี้ดำแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจังหน่อยว่าหน่อยที่ลองดำเนาะพี่น้องให้ผู้สาวดำก่อนเนี่ย สาวประจำบ้าน <laughs>
มาเด้อมาดำหน้าซอยมาเด้อ
ห้องผู้บ่าวนี่เห็นว่าชูกะ
โน่
เออ ชูก็ห้องผู้บ่าวนี่
เอ้ยเนาะ
วันละหาสิบพัน
หน้าพงเด้อ
อืมวันละหาสิบพันพี่น้องจ้างกะเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่เพิ่นเอาเป็นมัดละพันกีบคือเก่าพี่น้องดอกก้าก็ดอกละมัดพันกีบเนาะ
อาลูกเจ้ามีพวกสีดำบ่
ถ้าอะไรเป็นเงินไทยก็สี่ห้าบาทแหละพี่น้องเออสำนี่ละ
โอ้ย
มาดำน้าอาม
จ้างเอาได้จังหมัดแล้วลืม
สักลูกเอาแล้วแต่เด้ออย่าอย่าขี้โกงได้ กำลังดำพี่น้อง แล้วก็สิต่อให้นี่ต่อเนาะนี่ นี่
คนกับสิโต ยังเห็นเราอยู่ดี
เออเขาก็ดำว่ายหน้าขึ้นห่างเลยโอ้บ่ได้
เอาดีป่ะจัดไป
อีคนหน้า นี่บอกเอาตัด แบ่งกัน ดำไปเลยเนาะพี่น้องดำหน้าผมเป็นไป
ไปดำที่ตกผม
ตั้งกล้องได้จับตรง ดำสิบ่แต้ม
ดีเบิร์ดเบิ่งไงไม่จังแถวคะแนน
ดำสิบ่โอ้ยพี่น้องดำหน้ากับผมเป็นมาเนี่ย กูต่อได้พอแล้วว่ากิ๊กลงกับพ่อได้
แล้วที่ได้ยังกับแบบนี้
พอดำงานมันโตได้เนาะยอมเรียบร้อย อีเด้อนะมึงเด้อนี่เด้อมึงไงเนี่ย เอากับมึงลงไปแทงผมได้
กูน่าจะพอมันเอง
ไม่ได้ดิที่เป็นกิ๊กตัดตลอดไม่ มันไม่เป็นกิ๊กตัดตลอดเนี่ย แต่เขาบอกเงาเลยจริง
มัน
นะผู้ทำเองก่อน
มันตกโตแล้วตกแล้วเนาะ
แตก
ได้นะตาดำนาเนี่ย
ไม่
ยัง
มามาทานกินทำเกี่ยว
ใช่บอกมันมาเปลี่ยนเรื่องนะ นอนอยู่ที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 ่ทางมัน กล้าท่านหาข้าวจี่เลยค่ะ
การแน่นอน
จังหวัด
จะเอาไป
เอาลงมาเลยคิดมัด
ทางที่ยังกี่
ทางที่เศร้า
เราสองคนเนาะอย่าร้ายเนาะ ดูไปในรถกองเราเป็นคนนี้ พี่น้องเอ้ยจนได้ซักหลุมเมาเนี่ยตั้งเทิงมีน้ำแต่ทางกา อ๋อ เออ แห้งแดดแห้งไวเนาะ ซักหลุมเมาพี่น้องมันแข็งหมดเนี่ย
เป็นยังไง
อยากน้ำเย็น
ไม่เห็น
เป็นยังไง
อะปะ
ชิมอีกแล้วพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยก็ชิมอีกแล้วชิมอีกบ่เนี่ยชิมเบิดเนี่ย
อะปะ
หมวยป้ากิน
เพื่อ เพื่ออันซุ่มกินเพื่อชุ่มมัน
ป้าแล้วอื่นน้ำลายอยู่
ถ้าที่ได้กินเบิดพอดีนะคนกิน
อือหือ
ใช่เลย
เขาไหวนะ
อืม
รอว่ะ
อืม
อืมหอม
อืม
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 ใส่ใส่ร้ายแท้พี่น้องเป็นงัวจริง
อืม
อุ้ย
ใส่ร้ายแซ่บร้ายพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อุ้ย ไทยมัน
อืม
เอาจองมาค้นเลย
คนคนคน
มันเปื่อยแล้วก็ป้งเลยแม่เอ้ย ต้มปลาบ่คือต้ม
ค่อยปลานิ่นพี่น้องสองโลกว่าปลา
ลงอีกแหวะ
สามตัวเนาะสองโลกว่า
พ่อแล้วล้นผักหลาย ตอกลง
เหี่ยบ่แล้ว <laughs>
อ่าบางครั้งมันก็ยืน
ฮาม กินปลาบ่ฮามเฮ้ย กินก้อยปลาบ่เฮ้ยก้อยปลาบ่
เพื่อ
อันนี้ต้มหัวแล้วก็ต้มมันเครื่องในมันพี่น้อง
ต้มขี่มัน
เทั้งกระดูกเทั้งอันนี้มีเอาขี่บ่
อืม
ต้องดีมันว่ะเลย
อืม ต้มขี่
เบิ่งแน่พี่น้องบนเฮ็ดกับข้าวกับป่าพน
ต้มอึ่ง
เทั้งเอาลูกเทั้งเอานี่น้ำบ่เนี่ยหายลงนี่เนาะกู
อืม
เอาก้อย
นางทับบุญตัวมาใส่
อุตส่าห์ใส่เห็นหนานี่ เออกลับไปล้างใส่นะ
ไปกินไปกินมัน
เออ
มันกว่า
ยุ่มหนาเลยแหละ
อืม จ้างเยอะเสร็จ
โอ้ย มาพี่ลูกมาพี่ไปเอ้ย ไป
จริงนี่ชัวโทรศัพท์มันตก
อย่า
พ่อบักไทยถอยหลังมากับใครเนาะ
อย่าเลยอย่าเลย
อ่ะลูกอ่ะ
มึงเห็นมึงเห็นแค่ก็บอกใคร
ไปเอ้ย มาแม่พี่มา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 
ดวงขั้นเดียบเย็นก็สดตาย
อืมมันแห้งไร
เมื่อนาแก้ไหม เอามาหลายๆหรอก
เด้อเด้อเด้อ
เปิดโทรศัพท์นะลูกมือกับแฟน
ใส่เมื่อทางมาว่าอันต้มเป็ดนี่
ปล่อยปลาพี่น้อง
สองโมงสามโมงจะได้กินข้าว ผมมาเอาอันเป็ดตา
เอาเฮ็ดได้สะไพครัวเป็ดไอ้แหล่เนาะ
อืม
เอามาพี่มาพี่
ไม่รู้ว่า
เอาละพี่น้อง กินข้าวจำจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ ลงมาดำหน้าต่อแล้วล่ะ
จะสิคาดหรือบ่
หลังจากลงมาจะกินข้าวเที่ยงพี่น้องอันนี้รอบค่ำเนาะเหมือนพ้นสิตกเลยพี่น้อง
แล้วอยู่บ่
เมิดไม่แห้งล่ะ
อย่าคาดเบิดเด้อ บ่คาดก็ได้ คาดแต่หมอง
ผู้มองผู้ยังเออ
แถวเทิงบ่เพิ่งคาดคาดแต่หมองหน้า
ได้ สองไห้ครึ่งหนึ่งเออได้ได้ไห้ครึ่งหนึ่งพี่น้องมันไห้ใหญ่โพด อันนี้แล้วเลยเนาะ คำพอดีพี่น้อง ฝนก็สิตกพูบรรยากาศยามแรงๆ
คาด
กูเด้อพี่น้องมีแต่ผู้สาวซ้ำนี่
มาเด้อมาเด้อมาดำหน้าซอยแน่นี่
เออ เออบอกครูบ่าวแม่มาดำหน้าซอยนี่นะ พี่น้องมีแต่ผู้บ่าวได้เออเออมีแต่ผู้สาวพี่น้องอยู่นี่
ส่วนข่อย
สาวคำสว่างพี่น้อง
ตอกวาง น่ะมันทอดตอกวางมันทอดวางลงมา
และอีกไห้หนึ่งพี่น้องอยู่ข้างหลัง
ต้องหน่อยกับปลาไหลได้ลงมานะ
อันนี้
จะหมดยาก
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาหน่อยก็ขอตัวลาเด้อพี่น้องใครจะลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ บ่ให้พลาดคลิปของมาหน่อยต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายเลยพี่น้องมีแต่ผู้สาวบ๊ายบายเลยพุ่น